เรื่องของคุณหมอ คุณหมอของขวัญ
ครับ
นะคุณหมอของขวัญซึ่งคุณหมอของขวัญเนี่ยเมื่อวันเสาร์เนี่ยได้อธิบายเรื่องของที่ท็อปนิวส์นำเสนอไปก็คือคุณวิทเยนเนี่ยนะคะ
ครับ
คุณหมอของขวัญเนี่ยได้มีแฮชแท็กถึงอัญชลีด้วยเอ่อหนึ่งอัญชลีไพรีรักนะ ได้ข่าวว่ามีคดีอยู่ใช่ค่ะดิฉันมีคดีและถูกตัดสินจำคุกใช่ค่ะเป็นคดีเรื่องการชุมนุมพันธมิตรนะนะคะคดียังไม่ถึงที่สุดทำไมไม่เข้าใจกระบวนการของศาลใช่ค่ะกำลังรออุทธรณ์พอดีตอนนี้มีโควิดอะนะคะ
ครับ
เราก็ประกันตัวมาอุทธรณ์เอ่อ มีคดีไหมมีค่ะเยอะมากลายล้อมรอบตัวค่ะคดีอยู่ล้อมรอบตัวเราซึ่งเป็นคดีตั้งแต่พันธมิตรหนึ่ง
ครับ
สองและก็ปปส
ครับ
ดิฉันมีคดีตั้งแต่ฝ่าฝืนพรบจราจร
ครับ
จนถึงเป็นภัยต่อความมั่นคงค่ะ
ครับ
ฉันมีคดีเป็น step เป็นบันไดเลยนะคะตั้งแต่จราจรเป็นภัยต่อความมั่นคงขัดขืนฝ่าฝืน
ฮะ ยันกบฏ
หมดแต่ไม่ดิฉันไม่เคยมีคดีเรื่องลักทรัพย์ค่ะ
มีแต่คดีรักชาติใช่ไหมฮะ
<laughs> ก็จะว่างั้นก็ได้เพราะฉะนั้นเราไม่เหมือนกันนะคุณหมอของขวัญ
ครับ
เราไม่เหมือนกันเราไม่เหมือนกันเราอาจจะเราอาจจะอยู่ในการชุมนุมเหมือนกันแต่เราไม่เหมือนกันนะโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ
ครับ
พี่ปองไม่อยากจะเปรียบเทียบว่าทำไมเราไม่เหมือนกันแต่พี่ปองอธิบายเรื่องคดีอย่างเดียวว่าพี่ปองมีคดีเยอะไหมเยอะค่ะเยอะเยอะมากและมีตั้งแต่ฝ่าฝืนการจราจรจนกระทั่งถึงเรื่องของเป็นภัยต่อความมั่นคงเป็นกบฏในราชอาณาจักร
ครับ ครับ
ถึงขนาดนั้นเลยค่ะ
ฮะ
แต่ไม่มีลักทรัพย์
ไม่มีลักทรัพย์ครับ
ไม่มีไม่มีค่ะ
ฮะ